เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ในศึกทางด้านของยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดตัดสินครับถือว่านะครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างแอตเลติกบิลเบาครับยอดทีมจากลาลิกาสเปนที่จะเปิดรังรับการมาเยือนครับยอดทีมจากกันโชซิลาอิตาลีอย่างทางด้านหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่านั่นเองนะครับสำหรับในเลกแรกครับเป็นทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างโรม่าครับที่เปิดกรุงโรมอัดทางด้านของแอตเลติกบิลเบาไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งครับในเรื่องของฟอร์มนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าถิ่นครับอย่างด้านแอตเลติกบิลเบาครับตลอด ห้า เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการในถิ่นของพวกเขาไร้พ่ายเป็นการชนะ สาม เสมอไหนเสมอกันไป สอง ครับแต่ที่สำคัญวันนี้นะครับในเรื่องสภาพความพร้อมของทีมนะครับจะขาดทางด้านของอัมบาเลสครับแนวรับที่ติดโทษแบนจากเกมเลกแรกหมดสิทธิ์ลงสนามครับส่วนวันนี้ครับแกนหลักอยู่กันครบครับแนวรุกไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเนี่ยครับอ่าเนโกวิลเลียมแล้วก็ทางด้านของเอียกิวิลเลียมครับเจ้าหนูนะครับมหัศจรรย์ชาวสเปนที่พร้อมลงล่าตาข่ายวันนี้ครับแต่ส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่า ต้องบอกเลยครับว่าช่วงหลังที่ผ่านมาตลอด แปด เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยชนะไป เจ็ด เสมอ หนึ่ง จาก แปด เกมหลังสุดรวมทุกรายการฟอร์มดีมากครับบวกกับวันนี้สภาพความพร้อมของทีมอยู่กันครบเลยไม่ว่าจะตำแหน่งแนวรับนะครับมิดฟิลด์แดนกลางแล้วก็เกมรุกนะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะสภาพความพร้อมค่อนข้างพร้อมครับสำหรับทางด้านของหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่ามาบวกกับทางด้านของครับสื่อต่างประเทศครับในค่ำคืนวันนี้นะครับหยิบยกให้กับทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับในค่ำคืนวันนี้จะต้องเก็บชัยชนะตลอด เก้าสิบ นาทีครับเหนือทางด้านของเนี่ยครับหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่าครับตัวตึงฟุตบอลครับค่ำคืนวันนี้นะต้องบอกเลยครับว่าสื่อต่างประเทศค่อนข้างไหลเอียงแอตเลติกบิลเบาครับแต่ผมขอปฏิเสธเลยแล้วกันครับขอเลือกชิมครับไปที่ทางด้านของเนี่ยครับหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่าครับด้วยผลงานเกมรับที่เหนียวแน่นและเกมรุกที่จัดจ้านในช่วงนี้ถึงแม้ว่าแอตเลติกบิลเบาครับจะมีผลงานในบ้านที่ดีก็ตามแต่วันนี้เขาขาดแนวรับที่ติดโทษแบนครับถือว่าเป็นปัญหาหลัก นะครับแล้วก็วันนี้ครับผมเชื่อว่าตลอด เก้าสิบ นาทีนะหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่าไม่จำเป็นครับที่จะต้องเร่ง speed อะไรเสมอไหนเสมอการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับหมาป่ากรุงโรมครับ เอ เอส โรม่าค่ำคืนวันนี้จะทำให้พี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านยิ้มหวานอิ่มอิ่มจุกจุกทบต้นทบดอกครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนวิธีไหนแล้วกันครับที่จะไป enjoy กันละกันครับการันตีเรื่องความมั่นคงและการันตีครับเรื่องภัตตาคารของพวกเราครับมีเมนูหลักคัดสรรนะครับจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับระดับมากมายครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านนำมาเข้าใจครับและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับช่องทาง TikTok ส่วนช่องทางบ้านแดงใต้คลิปวิดีโอครับคลิกกันเข้ามาได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ เอฟ ซี ตัวตึงทุกท่านแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ